จากปัญจบุตรยิมนะครับชัยวัฒน์มอริสเบคครับสัญชาติไทยสารพีเชียงใหม่ อายุ 18 ปี น้ำหนัก 77.2 ส่วนสูง 179 เซนติเมตรสไตล์ MMA ครับ ชื่อของเขาครับ Nightmare NAKSU ธนพงศ์ก็มา ปลดเชือกให้นะครับ
สำหรับฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทีมไร้สังกัดนะครับสรวานจันเพียรสัญชาติไทยอำเภอเมืองกาญจนบุรี อายุ 31 ปี ส่วนสูง 172 เซนติเมตร น้ำหนักชั่งได้วันนี้ 79.3 กิโลกรัม ชื่อของเขาคือ บาฮุนนะฮะ
บาฮันหรือบาฮุนครับเชิญครับ
ผมหลงทุกทีเลยฮะ บาฮัน
ครับผม นะครับบาฮันนี่ก็เป็นนักสู้ที่ฝึกด้วยตัวเองนะครับ
ครับส่วนไนท์แมร์นี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยสวิตนะฮะ
เป็นคนกาญจนบุรี เป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์ให้กับทีมปัจจุบันยิมนะครับ
ปัญจบุตรยิม
งานนี้ผมแอบเชียร์บาฮันอยู่เล็กๆนะฮะ
ผมก็ต้องเชียร์ ไนท์แมร์ดิ
เพราะว่าเขาเป็นคนกลางเหมือนผมไงไม่ได้หรอก
ฮะ
ขอหน่อย
มาลองดู
โอ้โหกระโดดต่อยครับบาฮัน
ซูเปอร์แมนพันนะครับ
บาฮันขยับครับโอ้โหเตะก้านคอจับขาได้แล้วบาฮันจะทำไงมาทำไง
Triangle นะฮะจะทำได้ไหม
บาฮันถอยมาเตะเข้าไปครับโอ้โห ตอนไนท์แมร์ทำกังหันเล็กน้อย
สะบัดแขน
แขนเจ็บหรือเปล่าครับ
แขนหลุดหรือเปล่าครับกรรมการเช็คด้วยนะครับ
โอเคครับโอเค
เช็ค โอ้
โอ้โห
ลอยกลางอากาศเลยนะฮะ
NAKSU บาฮันถอยครับ NAKSU Nightmare ได้เข้ามาอ๋อเตะกันแล้วครับ
เตะ
กาดเอาไว้ได้
เตะเจาะยาง
เตะล่าง บาฮันทำหน้าบั้นยาก
ต่อยต่อย ต่อยต่อย
บาฮันจับทุ่มครับโอ้โห สวยงาม
กรรมการเช็คไหล่ด้วยนะฮะ
เช็คไหลครับ
เผื่อว่าไหล่หลุดนะฮะไหล่หลุดนะฮะ
โอ้ครับครับ
ครับ
ปัจจุบันทีมนะครับเราไม่มีการทุบเวทีนะครับขอโทษทีนะครับเราไม่ทุบเวทีนะครับขอให้เชียร์ยังมีสปิริตครับ
ครับ สำหรับนักสู้นะฮะถ้าสู้อยู่แล้วเกิดบาดเจ็บขึ้นมาให้รีบบอกกรรมการเลยนะฮะเพื่อยุติ
ครับผม
ต้อง save ร่างกายตัวเองไว้นะครับชัยชนะ
ครับ
เป็นเรื่องรองนะฮะ
NAKSU ไม่ขึ้นมานะครับ NAKSU ไม่ขึ้นมานะครับ NAKSU ออกไปครับ
ครับครับ
NAKSU ออกไปครับ
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงลงไปครับ
ให้ทางฝ่ายแพทย์สนามดูแลครับ
ครับ NAKSU ก็เข้ามาขอโทษขอโพยกันนะครับ NAKSU บาฮันนะครับ เคลื่อนที่ไหวไหมครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวทีมแพทย์จะรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยครับ
ครับเดี๋ยวประกาศผู้ชนะนะครับผู้ชนะนะครับน้ำเงินครับบาฮันสรวรรณจันเพียรครับจากกาญจนบุรี
ครับรสชาติของนักสู้นะฮะ
นักสู้